วันนี้มาเป็นกรรมการกองเชียร์ค่ะ
ดูแล้วสีไหนถ้าจะชนะคะ
ว้ายขอเป็นโซนค่ะวันนี้นะคะโซนทุกโซนดีเหมือนกันหมดเลยค่ะเชียร์แซ่บมากค่ะ
เอาหน่อยเต้นหน่อยโดนได้
วิดีโอ
เปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจ คิดเอาดังก็เท่าเดียวได้เต้าโนราปักใจต้องให้เต้าโน ลา
วิดีโอ เต้น
ไง โซนใต้ว่ายังไงมาพิจารณากันอยู่ ว่าจะตีหรือจะวาง ตกลงว่าให้มือวางเข้ามา โซนใต้จากอำเภอตรอน แต้มลงวัดลงเลยได้2 แต้มแน่นอนลูกที่3ได้หรือเปล่ามาลูกโน้นใกล้กว่าแน่นอนเนาะ นี่กับลูกนี้นี่กับลูกนี้นี่ แล้วก็ลูกนี้ ได้แค่2 แต้ม2 แต้ม
เอียงข้างอยู่
น้ำปาดนะครับน้ำปาดลงเลย มาสนาม3ก็ได้นะครับมาสนาม3ก็ได้ ย้ายมาสนาม3มันล่มหน่อยมันล่มหน่อย
เราจะแข่งกันครบสนามละสามทีมก่อนนะคะ ถึงจะกินข้าวนะคะ
ครับผมครับผม
นี่ค่ะ แต่ละคนแล้วนะคะแต่
ทีมผสมครบไปแล้วใช่ไหม
ตอบ ใช่ค่ะ
ทีมผสมครบแล้วนะอ้าวมาทีมชายมาแข่งสนาม อ้าวทีมชายนะครับโซนเหนือกับโซนใต้ ทีมชาย มาแข่งสนาม3ก็ได้ โซนเหนือกับโซนใต้นะครับมาแข่งสนาม3ก็ได้มาล่มหน่อย
คนที่พักมาด้วยนะคะเป็นลมนะคะ
อนุญาตตรงไหนแดดให้
ดูสิคะความมีส่วนร่วมของเต็นท์ไหน ดูซิว่าเต็นท์ไหนจะออกมาทั้งหมดทุกคนที่อยู่ในเต็นท์
โซนเหนือโซนเหนือ โซนเหนือหัวหน้าพี่ชายอยู่หรือเปล่า หัวหน้าชาวลีอยู่หรือเปล่า หัวหน้าพี่วงรองอยู่หรือเปล่า โซนกลางโซนกลางโซนกลางหัวหน้าประจำกินอยู่หรือเปล่า หัวหน้าจักรพงศ์อยู่หรือเปล่า หัวหน้านรงค์อยู่หรือเปล่า โซนใต้โซนใต้ โซนใต้ หัวหน้าสุรพลอยู่ไหน หัวหน้าปัทนาวดีอยู่ไหน นึกว่าเมากระแทไปนอนซะแล้ว ขอเสียงพี่ชัยหน่อย ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของเราวันนี้วันของเรา นะครับขอเสียงทุกท่านเลย เดี๋ยวประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เราจะเริ่มการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ถ้าปีหน้าจะให้จัดอย่างนี้อีกขอเสียงหน่อย เป็นการยืนยันว่า เอาอีก
ตกลงปีหน้าจัดอีกใช่ไหมคะ ปีละสองครั้งโอเคเดี๋ยวจะ ไปเสนอท่านพนักงานจังหวัดนะคะว่า
หัวหน้าโซนกลางพนักงานอำเภอโซนกลางไม่ต้องห่วงนะครับหัวหน้าวิรงรองบอกว่าไม่หมดหรอกรีเจนซี่ยังเหลือไว้ให้ ตอนนี้อยู่ที่ตั้งใครที่ตั้งมันก่อน ใครช่วยโทรไปเชิญพนักงานจังหวัดมาเต้นหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะครับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเราจะแข่งในร่มนะครับใต้ต้นฉำฉา ไม่ให้ท่านตากแดด
ก็ทันอยู่ข้างในทันหูที่ไรคนรู้ทุกที ก็ยังทันอยู่ดี จะนอนจะหลับก็ยังมาดูปฏิทินคันหูทุกทีคน
สองหนุ่มกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
หัวหน้าเอ๋นี่พลังกันแท้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
โอเค
คืนนี้หาคนนวดเอาเองก็แล้วกัน